หลังจากท่านได้ ชม สาธิตวิธีการ เจริญสติ แบบหลวงพ่อเทียน สิบสี่ จังหวะ ที่ได้เห็นและได้ผ่านไปแล้วนั้นเนี่ย ที่เราจะได้มาฟัง ประสบการณ์ ของผู้ที่ จะได้เข้า มาประพฤติปฏิบัติคือ อาจารย์แสงเดือนกลิ่นหอม มาจากอำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา เป็นข้าราชการครูบำนาญ แล้วก็ได้ตั้งใจที่จะเข้าสู่เส้นทางธรรม คือการฝึกฝนจากการ ปฏิบัติ มา ในวิธี ต่างๆ แล้วตอนท้ายก็ได้เข้ามาพบกับวิธีการนี้ แล้วก็ได้ตั้งใจฝึกฝนปฏิบัติฉะนั้นมันจะมีอะไรบ้าง ที่ได้ เป็นสิ่งที่ดลจิตดลใจและให้ให้คุณโยมได้เข้ามาฝึกฝนเข้ามาปฏิบัตินะ เราก็จะได้ยินได้ฟังเพื่อเป็นการ เจริญศรัทธาภาษาทะในการปฏิบัติต่อไป ก็ขอเชิญท่าน นะ รับฟัง นะคุณโยมแสงเดือนกลิ่นหอมนะได้ นะบัดนี้อ่า
โยมก็เริ่มฝึกปฏิบัติมา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แต่ก่อนหน้านั้นก่อนที่เราจะมาก่อนที่โยมจะเข้าปฏิบัติ โยมได้ ตอนนั้นอายุประมาณสักยี่สิบเจ็ดปีนั่นแหละมันมีความรู้สึกว่า มันมีความคิดแวบหนึ่งขึ้นมาว่า เออในโลกนี้ ที่เราเกิดมานี่ มันก็ทบทวนชีวิตตั้งแต่เกิดมา โตขึ้นมาเรียนหนังสือโตขึ้นมามีการมีงานทำ แต่งงานมีบุตร แล้วก็ต่อไปข้างหน้าเราก็ต้อง ตาย เราเราก็เห็นว่าเอ๊ะชีวิตมีแค่นี้หรือไม่เห็นสนุกเลยเนาะ ชีวิตนี้มีแค่นี้ไม่สนุกเลย ตอนนั้นอายุประมาณยี่สิบเจ็ดปีมันมีความคิดมาแวบหนึ่ง แล้วพอ ประมาณปีสาม สองพันร้อยสามสิบสองประมาณอายุยี่สิบแปดปีนี่แหละก็ มี พี่เขาเอาหนังสือ นายแพทย์ประเวศวสีชื่อหนังสือพุทธธรรมกับสังคมให้อ่าน ซึ่งก่อนหน้านั้นมันก็มีมันก็อยากค้นหาคำตอบเรื่องนี้เช่นเราอย่างเราอ่าน เรื่องชีวิตจริงเรื่อง เอ่อ นี่หรือชีวิตอะไรนี่วารสารอะไรพวกนี้เราก็จะมักหาคำตอบเรื่องของเกี่ยวกับชีวิต แต่ พอเราพอพี่บอกว่าสนใจเรื่องนี้หรือพี่ก็เลยเอาหนังสือให้อ่าน ที่ครูโรงเรียนเดียวกัน พออ่านแล้วก็ ก็ติดใจเลยเกี่ยวกับพุทธศาสนา แล้วว่าอ๋อ มันมันมีเรื่องอย่างนี้ที่ทำให้เรา จะให้เราศึกษาด้วยเหรอ ก็เลย ก็เลยอ่านจนจบเล่มเล่มใหญ่มากเล่มหนา เสร็จแล้ว ก็ ประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ก็มีหนังสือเชิญชวนข้าราชการครูทั่วประเทศเข้ารับการอบรม ปฏิบัติธรรม ที่วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี แล้วก็ได้สมัคร ตอนนั้นสมัครก็ มากับพี่ที่เขาแนะนำเอาหนังสือให้อ่านนั่นแหละ มากับพี่คนนั้น มาทำ ก็คนเยอะมากเกือบพันคน ซึ่งเป็นคุณแม่ดร.สิริกรินชัย ท่านเป็น ประธานวิทยากร ท่านเป็นผู้นำปฏิบัติ แต่สถานที่เป็นของวัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี ก็ปฏิบัติ พอสักวันที่ห้านี่แหละ ก็มันมีความ รู้สึกเข้าใจเลยว่า อ๋อ การปฏิบัติธรรมคือการกลับมาดูตัวเอง ก็ตั้งใจไว้เลยว่า บรรยากาศตอนนั้นนี่มันมันเหมือนเราไปอยู่อีกโลกหนึ่ง เหมือนไปอยู่ใน เหมือนกับว่าอยู่บนสวรรค์นั่นแหละ ที่เขาว่า เออ สวรรค์ สวรรค์ มันเป็นอย่างนี้ มัน มันรู้สึกว่ามันได้เสพความสุข ได้รับความสุขตรงนั้น ก็เลย ก็เลยตั้งใจตั้งแต่นั่ง นั่งรถ กลับบ้านเลย นั่งรถโดยสารกลับบ้านก็ตั้งใจว่า ต่อไปนี้ชีวิตของเรา เราจะวางแผนชีวิตว่า เมื่อก่อนเราเราเคยคิดว่า เมื่อก่อนที่เรายังไม่ได้ปฏิบัตินี่เราคิดว่าเราจะ เราจะ ลาออก เราจะ เราไม่ใช่ลาออก เราจะขอลาไปศึกษาต่อ ปอโทกับปอเอก ให้มันจบการศึกษาสูงสุดของทางโลก เพราะว่า อยู่ทางเราคิดว่าความ ความสุขหรือว่า ชีวิตที่สมบูรณ์ต้องเรียนให้จบสูงๆ แล้วได้ครอบครัวที่ดีได้สามีดีลูกดีนั่นคือที่สุดของชีวิตแล้ว ตอนนั้นเราคิด แต่พอ เรามาได้ปฏิบัติเจ็ดวันที่วัดอัมพวัน ความรู้สึกมันก็เปลี่ยนไปว่า ชีวิตที่เหลือเราน่าจะศึกษาเรื่องด้านใน เรื่องของชีวิต ก็เปลี่ยนเข็มวางแผนไว้เลยว่า กลับมาก็ มาทำหมันเลย นะเพราะคิดว่าถ้าลูก หลายคนนี่จะเป็นภาระ จะเป็นภาระจะทำให้เราออกจาก เรือนไม่ได้ เราจะออกมาแสวงหาการปฏิบัติธรรมนี่ยุ่งยาก เพราะว่าจะต้องเลี้ยงอีกหลายปี ก็มาทำหมัน แล้วก็เก็บเงินเดือนไว้ครึ่งหนึ่งเลย เพราะคิดว่าอนาคตเราจะต้อง เอ่อเอาให้ลูกเรียน ถ้าเราอยากจะออกจากเรือนจริงๆ เราต้อง มีเงินให้เขาเรียนให้จบ แล้วก็วางแผนไปอุทิศร่างกายที่ มหาราชนครเชียงใหม่ แล้วก็ รักษาศีลห้า บอกตัวเองว่าตั้งแต่นี้ไปตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเราจะรักษาศีลห้าตลอดชีวิตนี้ให้เคร่งครัด หลังจากนั้นก็ทำก็เหมือนกับว่าทำตามแผนมาโดยตลอด ก็ แล้วก็ เริ่มปฏิบัติ ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ขาดเลยปีสามสี่สามห้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นปิดเทอมสั้นปิดเทอมยาว ช่วงไหนที่เขาเชิญชวนข้าราชการเราจะต้องสมัครเป็นคนแรก หรือว่าบางครั้งไปสมัครแล้วเขาบอกให้เปิดโอกาสให้คนอื่น แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครชอบ เขาก็ มันสมัครเมื่อไหร่ก็ไม่เต็มสักทีเขาก็จะโทรเรียกให้เราไปก็จะได้ไปทั้งส่วนราชการส่งแล้วก็ส่วนตัว ไปเรื่อยๆ พอ มาปฏิบัติ ตั้ง ตั้งเรื่อยๆเลยว่างั้นเถอะมาเรื่อยๆจน จนไม่ว่าจะเป็นคอร์สสั้นคอร์สยาวอะไรช่วงปิดเทอมแล้วก็มายาวหน่อย มาเข้าเข้มหน่อยเขาเรียกว่าคอร์ส แบบเข้ากรรมฐานแบบอุกฤษเข้มงดพูด ใครคุยกันเกินสามครั้งนี่เขาก็ถือให้พิจารณาออกละ อืม
ได้ข่าวว่าได้ความดีทางด้านอะไรครูดีเด่นที่จะทำประจำนั่น
อ๋อ ค่ะทีนี้พอ
มันเป็นยังไงเป็นไปมายังไงเล่าให้ฟัง
พอทำพอทำมา ถึงปีสี่สองนี่แหละประมาณสี่สอง ก็เออประมาณสี่หนึ่งประมาณสี่หนึ่งนี้ทางจังหวัดก็เห็นว่าเรานี่สนใจชื่อนี้นี่ สนใจเขาจนจำได้ทางฝ่ายพัฒนาบุคคลของจังหวัดเขาจำได้ว่าชื่อนี้นี่คือเป็นคนชอบปฏิบัติธรรม เขาก็ เชิญชวนให้เรา เข้าร่วมทีมวิทยากรจังหวัดเพื่อที่จะไป อบรมที่วัดอินทรวิหาร เพื่อจะทำงานเป็นทีม ร่วมกับพระที่จังหวัด ในการ เผยแพร่พระศาสนา แล้วก็ เพราะเราคิดว่า ทางไหนทุกทางที่จะ ทำให้เรา พัฒนาตนในด้านการทำให้ธรรมะเจริญในจิตในใจของเราเราก็ทำทำทุกอย่างเช่นก่อนหน้านั้นก่อนที่เราจะ สมัครไปเข้ารับการอบรมเป็นวิทยากรจังหวัด เราก็ ชวนเชิญชวนเด็กสวดมนต์ ทุกสัปดาห์ ทั้งโรงเรียนก็มีโครงการ สวดมนต์ ทุกวันสุดสัปดาห์แล้วก็พาเด็กกลุ่มหนึ่งมา ประกวดสวดมนต์ ของอำเภอของจังหวัด แล้วก็ส่งเด็กไปเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ แล้วเราก็เรียนด้วยเรียน ธรรมศึกษาด้วย ทีนี้ก็ พอเราคิดว่าทำทำทุกอย่างที่เขาชวนให้เราทำก็ทำทุกอย่าง ที่จะทำให้ธรรมะเจริญในจิตในใจของเรา แล้วก็ ปีสี่สองพอปีสี่หนึ่งไปรับการอบรมกลับมาก็ทำลุยลุยเรื่องค่ายอบรม ลุยเรื่องค่ายอบรม ชนิดที่ว่าไม่ได้หัวไม่ได้วางหางไม่ได้เว้นเลยไปโอ้เป็นร้อยสองร้อยค่ายนั่นแหละ ลุยไม่ว่าจะเป็นค่ายของประชาชนของเยาวชน ไปหมดจะขึ้นเขาลงห้วยไปหมดไปกับพระทำงานกับพระ